การที่เราจะสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมที่มันเป็นความดั้งเดิมอยู่แล้ว เราก็อยากเพิ่มในเรื่องของนวัตกรรมที่มันพอจะเป็นไปได้ที่จะมายกระดับพัฒนาผ้าขาวม้าของเราเพิ่มขึ้นไปอีก
ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เขาได้ความรู้ที่ไม่มีในห้องเรียน เรื่องราว story อะไรต่างๆของชุมชนเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นองค์ความรู้ให้กับเขา แล้วเอาไปต่อยอดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ เขาก็เอามาประกอบกับความรู้ที่ได้จากพี่ๆในชุมชน หรือแม่ๆในชุมชน
น้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยมาช่วยกันออกแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันของเส้นด้ายหรือว่าการดีไซน์รูปแบบ pattern การตัดเย็บต่างๆอะค่ะมันก็ทำให้ชุมชนค่ะได้มีมุมมองที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วมันจะได้ไปต่อได้ในลักษณะของวัยรุ่นก็ดีมากๆเลยค่ะในส่วนนี้
หนูได้รู้ขั้นตอนการทำทุกอย่าง ตั้งแต่การทอผ้า สี ได้รู้ลวดลายผ้า จะให้คงเป็นคอนเซปต์เหมือนของชุมชนนี้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าแค่ให้มันเรียบง่ายขึ้น ลายไม่ได้ถี่ เพราะว่าจะให้เข้าถึงกับคนรุ่นใหม่ค่ะ
ในครั้งนี้ก็มีการพูดคุยกันเรื่องของโทนสี ถ้าเกิดว่ามีโอกาสการขึ้นลายใหม่ ก็จะเป็นการเพิ่มอีกหนึ่งอัตลักษณ์ที่เราจะสร้าง pattern ให้กับชุมชน ออกแบบได้จริง ตัดเย็บได้จริง แล้วก็นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ต่อยอดให้กับชุมชนได้จริง
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน